สวัสดีทุกท่าน ชวนพี่บ่าวไป หาอยู่หากินทำอะไรพี่บ่าว โอ้
เดี๋ยวครับผม เอาเอาก่อนนอนก่อน
เฮ้ยโป๊ะรถละ
โอ้ยบอกโอ้ยบอกเมื่อกี้
ฮะ
ไหนไหนแล้วนี่ไหม จะไปแข่งต้องนอนก่อน
กูไปยุ่มๆซะเลยพอดีกูไป
โอ้ไม่ได้ไปน้ำจิ้มมันนี่
อันโน้ตตัวกี่
เฮ้ย
อ่าตัว บ่าวจะเก่งหน่อไม้ก่อน กินข้าวก่อนบ่เอาซะนะ คำครับจะน้อยเนาะ เออเอาซะ เออเอา เดี๋ยวคำ เนื้อตะปัด ถึงเวลาหาอยู่หากินนะพี่น้องเอ้ย พี่บ่าวก็โอ้เอาอุปกรณ์มาด้วยบ่ โอ้กบเพียบแล้วเนาะเขียดเต็มถนนเลยจะไปก่อนจะไปจับเขียดก่อน ไปกับพี่บ่าวแล้วครับ เขียด เขียดอยู่เต็มถนนเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะก็มีนัดกับพี่บ่าวนะท่าน ไป จับนะท่าน ไปจับไก่ป่านะพี่น้องเอ้ยเจอไก่ป่า เออ ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ เออได้เปล่าไม่ได้ <laughs> โอ้ยช้าเกิน โอ้โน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 พี่บ่าวนี่นี่นี่ นี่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  ตัวนึงนี่ โอ้วิ่งกัน วิ่งละ ไอ้หลงไม่ต้องไปหยุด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  โอ้เพียบเลยเฮ้ย เขียดเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้หลงหยุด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  ไม่ต้องไป ไปเลยกลับเลยกลับเลย เชะเชะ มา หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย โอ้ได้ เฮ้ยได้เฉยเลย อ่ามานอยู่เลยนี่ ลองเลย เออปล่อยตู้แหละสุดตัวแหละ โอ้โหเขียดเยอะเอ้ย เฮ้ยจะเอายายาได้ไหม โอ้ได้เว้ย เฮ้ยได้ได้ได้ ไม่ทันแล้วมันเข้าป่าแล้ว โอ้เขียดเยอะนี่หว่า หาจับเอาข้างทางนี่เพียบเลย กบใหญ่กบใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ทำท่าคือ ไอ้หลงมันมาทำไมวะเนี่ย เออ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา หยุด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 ขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถไป ขึ้นรถ ขึ้น ขึ้นรถ อ่ารออยู่บนรถ รออยู่บนรถไม่ต้องไป รออยู่บนรถนะไม่ต้องไป เดี๋ยวมันจะกวนเนาะ หยุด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 ห้ามตามมาหยุดหยุดหยุด โอ้รู้จะมาทำไมนี่ ฮะ เดี๋ยวตู้เลย ยังยัง นั่ง
ไปนะจุ่มจุ่มเดี๋ยว
นี่น่ะ ดูรนาลูกเวยรวก บัวนั่นเลยรวก หาอยู่หากินนะพี่น้องเอ้ย บุกป่าฝ่าดงไป โอ้แม่งเข้าปากพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยสุดผิดหวัง พลาดนะทุกท่าน อุตส่าห์เล็งเป้าหมายไว้ตั้งนาน แต่สองมือที่แล้วถ้าถ้ากลับไปมือนั้นก็คือสิบ่ได้คือเก่าเนาะ เห็นปุ๊บมันไปเลยเนาะแม่งอันนี้ เออ นี่นะ ไปทุกท่านเลย ผิดหวัง อืมทำบาปไม่ลงว่าจะเอามาเอาไก่นานะพี่น้องเอ้ย พอดีว่าผมเจอรังไก่นา อืมก็เลย ไก่นาไม่ได้ได้แต่ไข่มันพี่น้องเอ้ยมันมันไม่มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเอาเอาเอาพี่น้องเอาเอาเอา เฮ้ย โอ้ย โอ้บักไง กบเบลอเลย โอ้ มันโดดมาแต่พุ่นเนาะ โอ้ย ทำบาปไปลงเลยวันนี้ พี่น้องเอ้ย นึกว่าหมาได้ว่าหันเลย นึกว่าหลง ที่ไหนได้กบพี่น้องเอ้ย อ่ะโชว์ไข่ก่อน นี่ทุกท่าน นี่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ เจ็ดหน่วย อันนี้ไก่ป่านะทุกท่าน อืมตอนแรกว่าจะมาเอาไก่ป่านี่แหละ ผมเห็นรังมัน เห็นปุ๊บมันหนีเลยเนาะ ฮะ ไก่ป่าถ้าเรารู้แหล่งรู้หลังรังของมันแล้วมันหนีเลยนะ เอาเราก็ได้แต่ไข่มันไปกิน เพราะว่าอะไรเราต้องเอาไข่มันไปด้วย ก็บอกเป็นเพราะว่ามันไม่กลับมาแล้วทุกท่าน เออไข่ มดขึ้น ไส้เดือนทำรังแทนแล้ว ไป ทำบาปทำบาปไม่ลง กบกระโดดเข้ามาก็เอาไม่ได้ กบบักไงมันพี่น้องเอ้ย โอ้ผิดหวัง หามิสรีได้พันไอ้ยา ยาฝรั่ง ยา ไปลงไปเบิ้งแล้ว เออ ไปลงไปถึงน้ำตกนน บ่าวนึกว่าข้าวโพดนะท่าน รอดูมันไม่มีออกฟักรุ่นนี้ เอาให้งัวอย่างเดียว <coughs> อ่ะผิดหวังทุกท่านฝากไว้เท่านี้ก่อน ดีครับผม